สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ แป้งดาวอังคารออกมาหัวร้อน อิจฉาเรื่องช่อดอกไม้ป้าอีกแล้ว มันไม่อิจฉาแล้วจะพูดถึงทำไม ส่วนการแถลงตรงป้ายหน้าศาลมันก็นั่งเห่า หลายช่องเขาก็เคยแถลงตรงป้ายหน้าศาล มันเป็นบริเวณตรงป้ายหน้าศาล อยู่นอกศาล ไม่ได้ไปแถลงในศาล ให้เกิดความวุ่นวายที่ผ่านๆมาในระยะเวลาหนึ่งปี เขาก็แถลงหน้าศาล ก็ไม่เห็นมีใครออกมาว่าเลย ไม่มีแล้ว มึงน่ะนั่งไลฟ์สดอยู่ในสถานที่ราชการของตำรวจ มันสมควรไหม มานั่งด่าคนนั้น นั่งด่าคนนี้ ผมน่ะอยู่ในรถที่สาธารณะ แต่ไอ้นั่นนั่งด่าในสถานีตำรวจ มันสมควรไหม ให้เกียรติสถานที่เขาหน่อย ออกมานั่งทำคลิป ผมถามกลับ มึงน่ะนั่งไลฟ์สดในสถานีตำรวจ สมควรไหม จะไลฟ์ในรถก็ตามน่ะ ก็ต้องให้เกียรติสถานที่ อย่างมึงน่ะมันไม่สมควร การที่เขาแถลงข่าวตรงป้าย มันเป็นเรื่องปกติ เขาทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่วันนี้ที่ยูทูบเบอร์เขาไม่มาถ่ายกันน่ะ เขาไม่อยากปะทะ เขาไม่ได้กลัวหรอก ไอ้โป้งเหน่งน่ะ ดาวอังคาร แค่นั้นเอง แต่วันนี้น่ะ ได้ผลนะ แผนการที่ผมตั้งไว้ เมื่อเช้า สื่อมาช่องหนึ่ง น่าจะเป็นสื่อดาวอังคาร มันมาขับรถวนๆรอบๆ มันน่ะไม่เห็นยูทูบเบอร์ มันก็กลับ สื่อไม่ได้เล่นด้วยนะ มันก็เป็นผลดี จริงๆแล้ววันนี้น่ะ มันจะมาเก็บภาพ ฟังแผนผมนะ วันนี้ถ้าพวกเราน่ะ ไม่ดักเกมมันไว้ มันจะมาเก็บภาพหน้าศาล จะเอาไปลงว่ายูทูบเบอร์สายลุงพลสร้างความเกะกะบนถนน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อกุลาโดนสโหนน้อย แซะเข้าไป เขาบอกว่าต้องโดนแน่ๆ เขาน่ะเอาจริง ตัวเองน่ะก็รู้อยู่แล้วว่าสโหนน้อย น่าจะมอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ไป ไม่ว่าจะเป็นพรบคอม มาตราไม่รู้เข้าข้อไหน สิบห้า หรือ แปดสิบเอ็ด หรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็ว่ากันไป กุลาก็เลยออกมาดิ้น เปิดคลิปเสียงและใช้คำว่า ทำไมถึงอวดโง่แบบนี้ แต่ยังมีดีอยู่ข้อหนึ่งก็ยอมรับว่าตัวเองน่ะเป็นคนมีการศึกษาน้อย คุณจะแซะทำไม เดี๋ยวนี้น่ะไม่ได้วัดกันที่การศึกษาน้อย วัดที่วุฒิภาวะของคน เขาโดนย่ำยีมาถึงระดับหนึ่งแล้ว เขาถึงออกมาเรียกร้องสิทธิของเขา ส่วนของคุณเอง คุณน่ะแซะเขา เอาคลิปเสียงเข้ามาเปิด ถ้าทำแบบนี้ เข้าข่ายอะไรหรือเปล่า เอาคลิปเสียงป้ามาเปิด คนที่รู้กฎหมายน่าจะรู้ การที่ไปนำคลิปเสียงเข้ามาเผยแพร่ แล้วพูดถึงบุคคลคนนั้นในลักษณะสร้างความเกลียดชัง ดูถูกดูแคลน บอกศึกษาน้อย โง่หรือเปล่า ถ้าไม่อดโง่ ถึงแม้จะไม่ได้เรียกชื่อตรงๆ แต่คลิปเสียงเป็นเสียงใครล่ะ เสียงที่ออกมาเป็นคลิปเสียงป้าตั้งแต่ช่วงเมื่อเช้าเมื่อวานเอามาเปิด แล้วพูดกับ เอฟ ซี พูดในลักษณะด้อยค่า พูดถึงว่าอดีตพี่สาวตัวเอง หัวหน้ากระบวนการป้าที่ดาวอังคารมีพฤติกรรมในลักษณะพอมีคนติดตามมีอำนาจ หลงระเริงที่มีคนติดตามมาให้กำลังใจ ก็เลยทำในสิ่งที่ไม่ฉลาด กุลาที่ดาวอังคาร พูดถึงสโนน้อยที่ดาวอังคาร แล้วเรียกสโนน้อยว่าอดีตพี่สาว ความคืบหน้าล่าสุด แอดเบนได้ออกมาพูดดังนี้ครับ ป้าคงไม่เก็บไว้ ความจริงเริ่มเปิดเผยออกมาเรื่อยๆแล้ว สำหรับแอดเบน ป้าแตนน่ะยังดูสวย เพราะเขามีน้ำใจ น้ำใจที่ให้โอกาสคนอื่น มีความรู้เป็นของตัวเอง ก็ยังนำความรู้ตรงนี้เพื่อแผ่แก่คนอื่นๆ แต่แปลกกับอีกคนที่อะไรก็ต้องฉัน เพราะฉันน่ะเป็นผู้เสียศูนย์ อะไรก็ต้องฉันได้ ไม่แปลกใจ วงแหวนรอบนอกเขา ใกล้ๆตัวเขา ถึงไม่สามารถทำอะไรหรือวิถีชีวิตต่างๆได้ แปลกกับอีกคนเปิดเผย ให้โอกาสให้ความรู้ ยังไงป้าก็มาที่หนึ่งอยู่ดี เราต้องทันคน แล้วการที่คุณว่า ย่าอาเสือก สำหรับเบนน่ะก็ไม่ได้ว่าอะไร ใครที่เรียกก็เข้าใจว่าเป็นคอนเทนต์ แต่ถ้าบอกว่าย่าอ่านหนังสือไม่ออกน่ะ ใช่ค่ะ ศัพท์บางอย่างน่ะ ย่าอ่านไม่ออก ไม่น่าอายด้วย ย่าเป็นผู้หญิงแกร่งอีกคนหนึ่ง แกร่งที่เลี้ยงลูก ดูแลสามีที่เจ็บป่วย เลี้ยงลูกสองคนให้เป็นผู้ใหญ่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ เพื่อแผ่ถึงทุกคนไม่ใช่แค่เบน สำหรับเบนน่ะ เราจะไม่ลืมบุญคุณที่เราได้ก้าวมาถึงจุดนี้ มาจากไหนเอ่ย มาอย่างไร อย่างน้อยน่ะ ก็มีย่าที่ให้โอกาสแอดเบนยืมเงิน ยืมเงินจากที่ย่าน่ะ ปลูกมัน ขายมัน เป็นเงินก้อนมา ให้พวกเราได้ไปใช้หนี้ ความมีน้ำใจของเขาแค่นั้นน่ะ คุณเรียกเขาว่า ย่าอาเสือก นี่สุดยอดเลยนะ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องส่วนตัวของผีเสื้อรับผิดชอบเอง เอาล่ะสิ ทำไมผีเสื้อต้องรับผิดชอบเอง ไปด้วยกันสามคน รับผิดชอบคนเดียวได้ไง ต้องร่วมกันรับผิดชอบด้วยสิ ไม่ได้ต้องทั้งสามสิ ป้าฟังอยู่ไหม พวกเราน่ะสนับสนุนป้านะ เอาให้ถึงที่สุด เอาทั้งสามด้วย แล้วสืบไปด้วย มีใครที่บัญชาการอยู่ ใครที่อยู่เบื้องหลัง เอาไปให้สุด พวกเราน่ะจะช่วยกันซื้อสติกเกอร์ ผลิตภัณฑ์ของป้า ช่วยสนับสนุนในเรื่องของค่าทนาย ผิดทั้งสาม แต่ผิดแค่ไหนน่ะให้ทนายพูด แต่จรรยาบรรณที่เขาทำน่ะก็ไม่เหมาะสมแล้ว ถ้าถามผมคือไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง วันนั้นคุณจะไปถามประเด็นเรื่องอะไรล่ะ คุณสร้างข่าวขึ้นเองในไลฟ์สด คุณก็พูดไปมีความเกลียดชัง แล้วคุณน่ะบอกว่าคุณเป็นสื่อมวลชน แล้วคุณไปนำเสนอ เอฟ ซี ที่ฟังช่องของคุณน่ะสร้างความเกลียดชังหนักมาก แล้วอย่างนี้เหรอที่เขาเรียกว่าสื่อมวลชน ไม่ต้องมาบอกนะว่า ให้เป็นความรับผิดชอบของผีเสื้อ ไม่เอานะ จะมาเอาตัดรอดแบบนี้น่ะ ลุงเขาเพื่อนคุณเหรอ แจ้งไปทางลุงพลนะ ว่าบัตรของผีเสื้อถูกปลดและยึดคืน และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการกระทำ ให้เป็นเรื่องส่วนตัวของผีเสื้อ รับผิดชอบเอง เอาละสิ ไม่ได้ไม่ได้ สามคนเห็นได้ชัด ลุงกับป้าไม่ยอมหรอก ป้าไม่ยอมนะ ในป้าน่ะ พูดไม่ยอมก็ ก็คือไม่ยอมนะ ตอนไปไปเป็นทีม ตอนนี้น่ะจะเหลือแค่คนเดียวไม่ได้ คลิปก็ชัดขนาดนั้น ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ คนที่พยายามทุ่มใส่จำเลยเต็มที่ ใส่ชัยพลเต็มที่ ทุกวิถีทาง คู่กัดที่สูสีหรือเปล่า คู่กัดที่รุนแรงต่อกันมาก คนหนึ่งก็ทำให้ถอนประกันไม่ได้ คือเห็นเขาคุยกันในช่องเขา กับคุณไปนา คุณน่ะ คุณไปนาก็แปลกดีนะ ตัวเองน่ะไม่ได้เสียหายอะไร บอกให้ถามทนาย เขาก็ถามให้ ว่าจะเอาแสนหนึ่ง สองศาล ตัวเองน่ะก็มาบอก และทนายก็มาพูดอีกทีว่า ไปนาเป็นผู้เสียหาย ถ้าเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความสิ มาพูดทำไม หรือต้องการสังคมขจัด ความเลวร้ายจากสังคม เพราะอะไร เพราะไปถามเขาว่าจะเอาเท่าไหร่ เขาจะเอาแสนหนึ่ง นั่นเหรอ ความเลวร้ายจากสังคม ได้ข่าวว่าจะมีคนที่จะมา สามสิบถึงสี่สิบ ช่อง มาทวงตัวนี้ เงินแสน ผมนี่น่ะบอกเลยนะ คนบางคนน่ะ มันเข้าตาจนจริงๆ ประมาณว่าไม่มีค่างวดรถ หรืออะไร บอกเลยอย่าว่าแต่ค่างวดรถเลย เงินทานข้าวก็ยังไม่มีกิน เชื่อผมเถอะ เพราะอะไร ผมนี่น่ะดูช่องนี้มานานสงสารโดนคดีไม้ได้ยังไงน่ะ คุณไปจับเลื่อยเหรอ คิดอยู่นานพอไปสัมภาษณ์ผู้รู้เลย สิ่งที่ทำน่ะคืออยากเอาชนะ ต่างบท ครั้งก่อนน่ะคือ บทสามคนต่างรับเละ สามคนอาจจะรับเละก็ได้ เขาน่ะทำเพราะเขาไม่มีวิวเขาเลยทำตัวเป็นฮีโร่ฝ่ายนั้น เขาจึงจะมีคนดูทำตัวให้แข็งแกร่ง คุณเปลี่ยนสรรพนามว่าป้าป้า เขาก็บอกแล้วว่าไม่รู้จักไม่อยากจำเขาเรียกชื่อเขาก็ได้ไม่เยาะเย้ยแต่ผมน่ะฟังว่าทำไมปัญญาอ่อนขนาดนั้นเขาแถลงที่ศาลเรื่องคดีมาด่าเขา เขาสัมภาษณ์เรื่องคดีจะไปขอสัมภาษณ์ทนายเขาแถลงเรื่องคดีจะสัมภาษณ์เขาว่า ได้เรียกเงินแสนไหม เขาน่ะมีหน้าที่อะไรมาตอบคุณถามหน่อย ถ้าเขาน่ะไม่ตอบก็บอกว่าเขากลัวเขาจะพูดหรือไม่พูดน่ะก็เรื่องของเขา